สวัสดีครับ พบกันกับผมอีกแล้วนะครับต๋องฟอร์ดโปรดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับ รถยนต์ ฟอร์ด นะครับ รุ่น xl+ นะครับ รุ่นนี้ราคานะครับจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบ สี่ ประตูยกสูงนะครับผม มาดูกันเลยนะครับว่าคันนี้ผมมีแต่งอะไรให้ลูกค้ากันบ้างนะครับ มาดูด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ ตรงกลางตัวนี้นะครับ ผมจะทำเป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมรูปตัวแรดนะครับ ตัวนี้นะฮะ สีดำตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ ฟอร์ดนะครับ ฟอนต์ฟอร์ดนะครับ F O R D นะครับ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับ สามจุดนะครับ ไฟ แอล อี ดี สีขาวนะครับผม แล้วก็ในตัวของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้ผมทำเป็นไฟมัสแตงนะครับ มีครีบฉลามนะครับ สามเส้น พร้อม Daily Eye นะครับ ตัวนี้นะครับ สีแดงแดงตาสีแดงตัวนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ คิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อตัวนี้เป็นคิ้วล้อ หก นิ้วนะครับ มีหมุดสีเงินนะครับ ปักมาด้วย หมุดตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ยิงยึดกับตัวรถนะครับ เป็นตัวติดกาว สาม เอ็ม แล้วก็ยึดด้วยซิลิโคนอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ล้อตัวนี้เป็นขอบล้อ สิบหก นิ้วนะครับ ตัวนี้ผมใส่เป็นยางของ Hankook นะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับผม ในส่วนของชุดครอบนะครับ ชุดครอบตัวนี้นะครับ ชุดครอบนะครับ แก้มด้านข้างนะครับ ชุดครอบกระจกตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ครอบให้ลูกค้าเพิ่มเติมไป มาส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะครับ ทั้งสี่ด้าน ตัวนี้ก็มีติดเพิ่มให้ลูกค้านะครับ ครอบมือจับนะครับ ตัวนี้มีให้ลูกค้าด้วยนะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้เป็น roll bar นะครับ roll bar เหล็กของ Outrider นะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มนะครับผม เหล็กตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ยึดเกาะแข็งแรงนะครับผม ซุ้มล้อนะครับ จะมีด้านหน้าและหลังนะครับ ที่ใส่ลูกค้าไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อด้านหลังกันเลยนะครับสำหรับด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นไฟท้าย แอล อี ดี สีสโมกทรงเมกาให้ลูกค้านะครับผม แล้วก็ในส่วนของกันชนนะครับ กันชนท้ายตัวนี้เป็นกันชนเหล็กนะครับ เปลี่ยนเป็นของแบรนด์ Outlander นะครับผม ซึ่งเป็นเหล็กสวยๆ มาพร้อมห่วงลากสีแดงตัวนี้นะครับ ห่วงลากสีแดงตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ข้อฝาท้ายนะครับ ข้อฝาท้ายตัวนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับผมครอบท้ายให้แล้วก็ตัวฟอนต์นะครับ Ford F O R D ตัวนี้สีอ่านะครับเป็นตัวสีดำนะครับ ในส่วนของนะครับกระบะนะครับของรถยนต์ Ford นะครับทุกรุ่นนะครับสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันนะครับ ตัวนี้ลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตรนะครับผมอันนี้คือข้อดีของ Ford เลยนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า xl+ รุ่นนี้นะครับที่ผมแต่งให้ลูกค้าไปนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรหาผมได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด สาม แปด หรือจะ add ไลน์นะครับ คิว อาร์ Code ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ